สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หก tarot นะคะ ซึ่งเดือนนี้จะเป็น คลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ และท่านที่มีเกณฑ์การแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยอยู่ที่ราศีกุมก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะดูเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานโดยรวมเป็นองค์ประกอบใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าออกมาแล้วเป็นพลังงานที่ดีต่อใจก็น้อมรับไว้นะคะ เป็นแนวทาง แต่ถ้าเป็นพลังงานที่เราไม่ชอบใจก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่ต้องใส่ใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีกุม ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกุม ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปแรกกันเลยนะคะ Page of Wands ดีมากๆนะคะ The Hangman มีเรื่องอะไรให้เครียดให้ปวดหัวเนาะชาวราศีกุม King of Swords The Fool ปัญหาอยู่ได้ไม่นานนะคะ The Hermit ไพ่พระฤาษีนะ ไพ่ฤาษี อืม ไพ่เก้าดาบ เออ ชาวราศีกุมช่วงนี้รู้สึกว่ามีความเครียดในชีวิตประจำวันหรือว่าในในตัวเองมีความเครียดจนรู้สึกว่ามันทำให้คุณสะดุดใน ในเรื่องบางเรื่องและก็ทำให้คุณเครียดจนร่างกายของคุณรู้สึกว่ามันมากมันมันจะรับไม่ไหวแล้วนะคะ เอ่อ แต่ว่า เก้าดาบสิบดาบออกหมดเลยนะคะ ชาวราศีกุมเดี๋ยวจะถามถามไพ่เอ่อให้เพิ่มนะคะ Queen of Wands เก้าไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ หกไม้เท้า โอ้ The Temperance มันจบสิ้นลงแล้วค่ะ ปัญหาต่างๆ ความเครียด ราชาถือถ้วย การเดินเดินออกจากปัญหาที่มี เอ่อในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะนะถึงวันที่คุณได้ชมคลิปนี้เลยนะคะนะก่อนวันที่สิบห้า คือชาวราศีกุมมีปัญหาที่คั่งค้างหรือสะสมมานานจนตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเครียดและทำให้สุขภาพร่างกายย่ำแย่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนไม่หลับการวิตกกังวลการตื่นกลางดึกหรือแม้กระทั่งการปวดศีรษะหรือปวดไหล่ตั้งแต่ไหล่ขึ้นมาจนถึงถึงหัวเลยนะคะทำให้ชาวราศีกุมรู้สึกว่า เอ่อคุณจะไปต่อไม่ไหวแล้ว ถ้ามันมากไปกว่านี้คือคุณแย่แน่ๆนะคะ คุณต้องการที่จะปลีกวิเวกอยากเป็นอิสระจากเหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือจาก เอ่อสถานะ บางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแย่แล้ว คุณหลังชนฝาคุณไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ในครึ่งเดือนหลังนะคะ ในครึ่งเดือนหลังที่ อาจารย์เปิดขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ที่ ดีเกือบทั้งหมดนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณ อยู่กับที่ ถูกปิดกั้น ถูก กดดันหรือไม่มีทางเดิน นะคะ ทำให้คุณย่ำแย่ ตอนนี้ปัญหาของคุณได้ถูกคลี่คลายนะคะ คุณกำลังจะขยับออกจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาในชีวิตคุณ The Temperance เป็นชุดที่สองที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือชุดอนาคต อนาคตที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบห้า ตุลาคม ชาวราศีราศีกุมจะผ่านพ้นทุกสิ่งอย่างที่กำลังเกาะกลุ่มจิตใจเกาะกลุ่มความรู้สึกหรือเกาะกลุ่มชีวิตคุณทำให้คุณไปต่อไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเจ็บป่วย ทั้งทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ มันหนักหนามาก แต่ว่า หลังจาก สิบห้า ไปแล้วเนี่ย คุณสามารถเดินหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานนะคะ หรือด้านความรู้สึกต่างๆ ที่คุณรู้สึกย่ำแย่ การที่คุณอยากปลีกวิเวก ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียว คุณอยากออกห่างสังคม คุณไม่อยากพบเจอผู้คน คุณอยากแก้ปัญหา คุณอยากหนีปัญหาหรืออะไรก็ตามนะคะ มันสามารถที่จะผ่านพ้นได้หลังจากวันที่ สิบห้า ตุลาไปแล้ว ให้คุณทำใจคุณให้สบายนะคะ ชัยชนะนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา ชัยชนะที่จะผ่านพ้นปัญหา การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หนึ่งถ้วยพระราชาถือถ้วยบอกคุณว่า คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาและได้รับอารมณ์ความรู้สึกที่ดีขึ้น มันจะทำให้คุณ ผ่านปัญหาไปได้ โดยการบางครั้งคุณออกจากสถานที่เดิม หรือเขาบอกว่าคุณควรเดินทาง หรือปล่อยปล่อยภาระเหตุการณ์เนี้ยให้มันอยู่กับที่แล้วพาตัวเองออกมาบ้างนะคะ พาตัวเองออกจากสถานที่นั้นๆ เหตุการณ์นั้นๆ แล้วโชคชะตาคุณจะเปลี่ยนแปลงไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะ The Temperance ไม่นานนี้ดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนไปได้นะคะ คุณ ให้กำลังใจกับตัวเอง เติมพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ เติมความรักตัวเองเข้าไปมากๆนะคะ เยียวยาตัวเอง อย่าพึ่งให้ใคร อย่าพึ่งใครให้เขามาเยียวยาตัวเรา เราต้อง ต้อง help help ตัวเราเองอะต้องช่วยตัวเราเองนะคะ เพราะเราเราจะเอ่อรอให้ ความรู้สึกเราดีโดยการอาศัยหรือพึ่งพาความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้นะคะ ชาวราศีกุมตอนนี้ต้องหันกลับมาฟูมฟักดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลร่างกายฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาให้ได้ จากการบอบช้ำต่างๆที่มันผ่านมาแล้วนะคะ หรือถ้าท่านใดกำลังเผชิญปัญหาชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณสามารถผ่านได้นะคะจำไว้เลยนะคะว่าคุณสามารถผ่านได้แน่นอน ถ้าท้ายสุดมันช้า สิบห้า นี้ยังไม่ผ่าน คุณจะผ่านได้เมื่อเข้าสู่ สิบห้า ไปแล้ว มันจะคลี่คลาย ถ้ามันยังไม่คลี่คลาย ให้คุณให้กำลังใจตัวเองเสมอว่าคุณสามารถผ่านได้ และมันสามารถผ่านได้จริงนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินของคุณก็จะถูกคลี่คลายนะคะ ถูก สามารถผ่านพ้นไปได้ จะจะมีชัยชนะในตัวคุณเองเมื่อคุณเริ่มขยับที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงความรู้สึก การผสมผสานต่างๆที่คุณสามารถทำได้ มันจะนำพาคุณไปสู่อนาคตที่ดี ความสดใสจะเริ่มงอกงามขึ้นนะคะ ถ้าคุณยังอยู่กับที่คุณไม่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณ นะคะ วิธีเทคนิคง่ายๆ หรือว่าเคล็ดเคล็ดง่ายๆในการเปลี่ยนดวงชะตานะคะ ถ้าเรายังอยู่กับที่ แล้ว มันไม่เกิดอะไรดีขึ้น บางครั้งการเดินทางไกลข้ามจังหวัด การค้างอ้างแรมที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ที่เราอยู่ปัจจุบัน ที่ที่เราอยู่ทุกวัน มันสามารถเปลี่ยนดวงชะตาของเราได้นะคะ เมื่อเราเดินทางข้ามจังหวัด เอาแค่จังหวัดใกล้ๆก็ได้ค่ะ ไปแล้วไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ แล้วก็ไปวัดไปถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ อะไรที่มันทำให้เราหยุดอยู่กับที่ มันจะจบลงไปนะคะ การเคลื่อนตัวออกจากปัญหา การเคลื่อนความรู้สึกออกจากปัญหา การเปลี่ยนแปลงชีวิตต่างๆนะคะ จะช่วยให้ชาวราศีกุม ไปถึงจุดที่คุณปรารถนาได้นะคะ คุณอย่าอยู่อยู่กับที่กับความรู้สึกเดิมๆนะคะ ทิ้งมันไปได้แล้วนะคะ ปัญหาต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณย่ำแย่ ไม่มีใครนำพาชีวิตของคุณออกจากตัวนี้ได้ยกเว้นตัวคุณเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ส่งเสริมสนับสนุนนะคะ เขาจะแนะนำอะไรนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าคุณกำลังฝืนชะตาอยู่ สิ่งนี้สิ่งที่คุณกำลังคิดหรือสิ่งที่คุณกำลังทำมันไม่เหมาะกับตัวคุณนะคะ สิ่งนี้มันไม่เหมาะกับตัวคุณ Not for you มันไม่เหมาะกับตัวคุณ Tick tock หมายความว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือเวลานี้แหละ เวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอะไรที่มันไม่ใช่ ให้คุณปลดปล่อยนะคะ ให้คุณปลดปล่อยมันออกไป แล้วสิ่งที่ใช่ ความผาสุก ความเขาเรียกว่าความมั่นคงในชีวิตคุณจะเริ่มกลับมาเมื่อคุณยอมเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ ตัดมันออกไปจากชีวิต มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความมั่นคง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งที่คุณพึงมีพึงได้ มันควรเป็นของคุณ คุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าสิ่งสิ่งนั้นคุณ สามารถได้มันมา เชื่อในตัวเรา และ เชื่อในความรักที่คุณรอคอย หรือเชื่อในคนรักของคุณนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณ และ คุณจะได้ผ่านพ้นในจุดวิกฤตนี้ไปได้นะคะ เมื่อคุณ อยากจะสำเร็จ หรืออยากจะเดินหน้าต่อ คุณสามารถทำได้นะคะ ตามที่อาจารย์แนะนำไปแล้วนะคะ ใบนี้เขาก็ออกมาซ้ำอีกนะคะว่าให้คุณตั้งใจที่จะเดินหน้าฝึกฝนและพยายามนำตัวเองออกจากสิ่งที่เป็นอยู่ขณะนี้ คุณก็สามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะคะ อยากจะบอกกับชาวราศีกุมว่าปัญหาต่างๆที่เกิดในชีวิตขณะนี้มันไม่ได้จะอยู่กับเราไปตลอดนะคะ มันอยู่แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถ้าท่านใดกำลังเจอปัญหาอยู่ ก็ ทำตามที่อาจารย์แนะนำนะคะ คือสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญใส่บาตร ปล่อยชีวิตสัตว์นะคะ แล้วก็เอาตัวเองออกจากจุดที่มันทำให้คุณแย่หรือว่าทำให้คุณ รู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้ หรือมีถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้ทำให้คุณหยุดชะงักอยู่กับที่คุณควรพาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้นนะคะ พาตัวเองออกมาฮิวใจตัวเองนะคะฮิวตัวเองอย่าให้ใครมาฮิวเรานะคะฮิวใจเรา แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ The Fool รอคุณอยู่นะคะ ความเป็นอิสระ นะ ความเป็นอิสระการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ คุณไม่ได้สิ้นสุด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้จบสิ้นกันไปด้วยความรู้สึกที่ล้มเหลว ด้วยความรู้สึกที่มันไม่ดี แต่คุณยังสามารถเดินต่อได้ ถ้าคุณยังมีแรงใจที่ดีนะคะ แรงกายที่ดี ตอนนี้ต้องพัฒนาร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวคุณเองที่มันรู้สึกว่ามันย่ำแย่มันบอบช้ำนะคะ ผ่านพ้นมันออกไปให้ได้นะคะ ผ่านพ้นมันออกไปให้ได้ เมื่อคุณเริ่มที่จะให้กำลังใจตัวเอง สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา คุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะ ไพ่สำรับถัดไปนี้ดีมากนะ คุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ เพียงแค่คุณพาตัวเองออกมาจากตำแหน่งที่คุณเป็นอยู่ จากความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่ คุณสามารถผ่านมันได้แน่นอน มันอยู่ที่ตัวคุณเองไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ พระราชาถือถ้วยความน่ายินดีต่างๆ ความเปลี่ยนแปลงรอคุณอยู่ข้างหน้าชัยชนะที่คุณมีกับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะติดขัดด้านการเงินหรือคนรัก คุณจะผ่านได้แน่นอน ภายในเดือนตุลานี้แน่นอนนะคะ ผ่าน สิบห้า ไปแล้วให้กำลังใจตัวเองนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันผ่านไปได้ แค่นั้นเองนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ มีความสำเร็จและสมหวังในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ